อันนี้กระชายนะคะ เราลงดินไปได้สักประมาณ เกือบอาทิตย์แล้ว แตกหน่อแล้วนะคะ มีทั้งเอาเง่าไปกินแล้วนี่จะเป็นแบบนี้ แล้วก็นี่จะเป็นแบบนี้ก็มีนี่ ลงดิน โอ้ยมืด นี่อันนี้ นี่สว่างป่ะ เป็นแบบนี้นะ ใส่ไว้ในกระสอบนะคะ จะปลูกไว้ สี่เง่าต่อหนึ่งกระสอบ นี่ เริ่มขึ้นแล้ว นี่เห็นไหม เห็นชัด อันนี้จะเป็นเง่ามันเห็น นี่เง่ามันก็จะขึ้นอย่างนี้แล้ว นะคะ นี่เต็มเลย ดินผสมก่อนนะคะ นี่เอากองดินไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ผสม อันนี้มีขี้วัว เศษใบไม้นะคะ แล้วก็ดินผสม แล้วก็มีขี้เถ้าแกบผสมไว้ หมักไว้แล้วราดรสจุลินทรีย์ทิ้งไว้เลยค่ะ แล้วก็จะเอามาใส่ ต้นไม้ใส่อะไรนี่ได้เลย ใส่โคนมะนาวนี่แบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่ แล้วนี่เศษอาหารนี่วันนั้นเราบีบน้ำมะนาวคั้นน้ำมะนาวแล้วมีเศษ นี่แบบนี้นะคะ ก็เอามาหมักได้ เดี๋ยวเอาดินเอาขี้เถ้าเอาขี้วัวมาหมักนะคะ ก็เป็นปุ๋ยหมักอย่างดีค่ะ